สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกพุดจินดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปนะคะ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมานะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปแบบนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สามเส้นสุดท้ายนี้นะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นใหม่ไปนะคะ หนึ่ง สอง สามนี่นะสอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้พอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นนะคะนี่นะเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดขึ้นไปแบบนี้นะบิดโค้งไปแบบนี้นะคะ จับม้วนขึ้นไปแบบนี้นี่ค่ะ เราก็สอดเข้าไปในรูนี้ แบบนี้ค่ะ นะคะ จับพับลงมานี้แล้วก็โค้งริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นะคะ โค้งขึ้นไปแบบนี้สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ นะคะสอดขึ้นไป นี่ค่ะ เราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดริบบิ้นออกมาด้านนี้ค่ะ จับมานะ จับริบบิ้นนะคะโค้งมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะเอาเส้นนี้นะคะจับโค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะโค้งมาแบบนี้นะคะเราสอดรูนี้รูถัดมานี้ค่ะริบบิ้นจะออกไปตามแนวริบบิ้นของมันเองนะคะลอดหนึ่งลอดสองมาแบบนี้ นี่นะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาแบบนี้เลยค่ะ คว่ำมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไป นะริบบิ้นก็จะออกมารูถัดมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะวนมาแบบนี้ แล้วก็สอดรูนี้สอดมาเลยค่ะ นะคะแล้วก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็สอดเก็บนะคะลอดสามเส้นกลับไปเก็บนะ นะคะกับสอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นะ พอเราได้แบบนี้ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดเข้าไปค่ะสอดลอดสามเส้นเข้าไปแบบนี้นะคะสอดไปให้สุดเลยนี่ค่ะ สอดไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ บิดโค้งมาด้านนี้นะนะคะ บิดโค้งมาแบบนี้นี่ค่ะ จับบิดโค้งมาแบบนี้นะ เราจะสอดในรูนี้ กดลงไปนิดนึงค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประคองประคองกลีบมานิดนึงแบบนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ บิดมาแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะ เราก็เปิดเสร็จริบบิ้นออกมาด้านนี้ จับพับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะ บิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ แล้วก็ดึงลงมา เราจะได้กลีบแบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ พับบิดคว่ำมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ แล้วก็ดึง นะคะ นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับขึ้นด้านบนค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ เราก็เปิดริบบิ้นออกมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ นะคะ สอดลงไป นะ ใช้นิ้วประคองประคองนิดนึงเวลาดึงนะคะ นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับลงมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สอดลงไป ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ตัดปลายทิ้งนะคะ ให้เหลือประมาณสามเซนติเมตรนะ ให้เหลือพอสอดเก็บได้นะคะ ไม่ต้องเหลือเยอะนะ เราตัดทิ้งเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกพุดจินดานะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ